วันนี้อีแม่บอกว่าพลูนั้นมีไว้เคี้ยวหมากเหลือเฟือ ขอทำเงินสักหน่อย ข้างๆก็ฟังซีรีส์อินเดียไป ส่วนมือก็เรียบเรียงใบพลู จับซ้อนกันให้เป็นระเบียบเรียบร้อย แต่ละพับก็ให้ได้พับละห้าสิบใบเลยจ้า ก่อนวันศีลวันพระออเดอร์อีแม่ก็มาแล้วจ้า นี่เลยค่ะ ห้าสิบใบในหนึ่งพับแบบนี้เลยนะจ๊ะ สุขใจวัยแปดสิบก็จัดไปจ้า ก่อนวันศีลวันพระอีแม่ก็ทำเงินได้หลายบาทอยู่จ้าจากใบพลู ส่วนด้านข้างที่งอยตงป่งอยู่ข้างบนนั้น อีแม่ก็กำลังเก็บใบพลูส่งมาทางด้านนี้ค่ะ ก็ถามว่าลงมาซะแม่ มันคือเป็นตะตกแท้ เพิ่นก็บอกว่า โอ๊ย ประสาหยังส่ำนี้ แต่เป็นสาวสูงส่ำปลายดอแด้กูก็ปีนมาแล้วตั่ว เลาว่าจั่งซั้น สุขใจวัยแปดสิบก็เฮ็ดไปจ้า